เฮ้ย อย่า อย่าดมก่อน สวัสดีเจ้าหลานเอ้ย ที่ลุงเรียกมาวันนี้ เนื่องจากลุงมีธุระที่ต่างจังหวัด ซึ่งลุงจะไป <coughs> นาน ต้องไอเพื่อความสมจริง ประมาณสามเดือนระหว่างนี้ ลุงอยากให้เอ็ง ช่วยดูแลบ้านและสวนของ เดี๋ยว ลุงอย่าลุง ลุง ลุงอย่า ลุงอย่านะคะอย่า ลุงหน่อยนะ ลุงได้เก็บ คู่มือการทำ เกษตรไว้ในบ้านแล้ว ถ้าเอ็งติดขัดขึ้นมา สาเหตุที่ Seina ไม่มีอะไร roleplay มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยว โอ้ หายใจเข้า หายใจเข้า อะไรนะมีมสควอตเหมต้องมาสควอตเหมคืออะไรคะสควอตฮะอ๋ออ๋อ อ๋อจะไม่สควอตสควิต สควิตวะอ่านผิดเลยขนาดนั้นนะ เดี๋ยว เอ๊ะ ลุงสั่งเรียนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวฮึบฮึบ อันนี้ลุงใกล้ขิดแล้วใช่ไหมครับแต่ละคนนะคะแต่ละคนดูมีความสุขกันมากใช่ไหมคะ ที่ได้แข่ง Seina แบบนี้ <laughs> ไม่นึกว่าจะซาวแท็กไทยก็แบบ แบบเสียงแบบ monotone มันก็ไม่ค่อยเข้ามันก็ต้องมีบ้างนะ โอ้มันทำบุญแบ่งปันสิ่งของให้ผู้อื่นบ้างนะ แถวนี้คนกันเองทั้งนั้น <laughs> ช่วยด้วย เดี๋ยว ลุงอย่าหัวเราะได้ไหม ลุงอย่าหัวเราะได้ไหม <laughs> เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว
เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านทราบ
เออ จะรอดไหม
ขณะนี้ได้มีผู้ใจดีโดเนทเงินมาให้จำนวนหนึ่ง
เดี๋ยว ขอบคุณคนกดหนึ่งด้วยนะคะ
ขอขอบพระคุณมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
A few moments later.
อ่านแชทแล้วขำเลยเดี๋ยว เชื้อโรคโควิดเป็นเหตุ ลุงยังอยู่ดีใช่ไหมครับลุงอยู่ดีแต่ Seina ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แชทก็ตบมุกกันเก่งเกินนะคือ อืม อ่ะ โชคดีลุงไปละ